ดีนะเจ้าเทามันทำหมันแล้วไม่งั้นนะแย่เลย เจ้าเกิง จะเกินไปแล้วนะต่อหน้าแม่เลยนะเนี่ย เบิ้งดูล่ะพี่น้องเบิ้งเบิ้งเนี่ยเห็นบ่เนี่ยเห็นบ่เนี่ย เห็นบ่เนี่ย ร้องเงาเงาอยู่ก็ต้นตัวนี้แหละ เนี่ย เห็นไหมเนี่ย เอ้ย กับเจ้าสลิด สวัสดีครับทุกๆบ้าน สวัสดีครับ คุณพ่อกิตนาเนาะ สวัสดีปอรักแมว สวัสดีครับผม คุณพ่อทานข้าวหรือยังเนาะ ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อที่เข้ามาเนาะจ้ะเนาะ ขอบพระคุณหลายๆจ้า ขอบพระคุณที่มาเป็นกำลังใจให้ทุกๆครั้งที่มาเนาะจ้ะพี่น้อง สวัสดีพ่อๆแม่ๆทั้งสี่ท่านที่รักและ เคารพแล้วก็ มาส่งกำลังใจให้เราเนาะ ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศทั่วโลกเด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะ เต็มไปหมดเลยนะแม่อยู่บ้านก็ วันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยพี่น้อง กินยาแก้แพ้กลับไป ที่นู่นอากาศมันเย็นเนาะอากาศมันหนาว ภูมิแพ้ขึ้นโอ้ยเต็มตัวเลยพี่น้อง ผื่นขึ้นเต็มแล้วก็กินยาแก้แพ้โอ้ยนอนสลบสลาย นอนแบบ ง่วงมันกินแล้วมันนอนไม่ยังไงไม่รู้อ่ะพี่น้องเอ้ยกินแล้ว ขอบพระคุณหัวใจบวกบวกเด้อจากคุณพ่อจิตนา ขอบพระคุณหัวใจบวกบวก ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อคุณพ่อจิตนาให้หัวใจเราบวกบวกเรามาเนาะ ขอบพระคุณหลายๆขอบพระคุณมากๆก็ ยังไงก็ขอให้สุขภาพท่านแข็งแรงเด้อจ้ะเฮงๆปังๆเนาะ มี FC เยอะๆติดตามเนาะคุณพ่อท่านก็ ไลฟ์ร้องเพลงท่านก็ชอบร้องเพลงเนาะคุณพ่อจิตนาชอบร้องเพลง ก็ขอให้ท่านเฮงๆปังๆมีผู้ติดตามเยอะๆแต่ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆค่ะ อันนี้ก็ กลับมาไม่ได้ทำอะไรเลยนอนอย่างเดียวพี่น้อง นอนแล้วก็กินยาภูมิแพ้ไปโอ้ยทั้งวันทั้งคืนเลยพี่น้องเอ้ย กินตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะยาภูมิแพ้นั่งรถกลับมา ผื่นมันขึ้นมากมายก็เลย โอ้ เราไม่ชอบเลยกินยาภูมิแพ้เราไม่ชอบเลยจริงๆคุณหมอให้มายังเต็มอยู่เลย อดทนเอาใช้ยามงยาหมองทา ผมทำคลิปร้องเพลงลอยกระทงครับผม ขอให้ปังๆเด้อ แล้วก็ กินแล้วก็เราก็จะส่วนมากเราจะใช้แต่พวกยาหม่องยาเป็นน้ำทาเอา แต่เมื่อคืนนี้มันเป็นเยอะมันขึ้นหมดตัวเลย แล้วก็ไม่ไหวก็เลยกินยาเลย กินมันก็ยุบแหละ หายไปเลยแหละ แต่ว่าตัวเราเนี่ยง่วงนอนแบบ ทั้งวันทั้งคืนเลยพี่น้องเอ้ย นอนบ่รู้เมียงเลยวันนี้ทั้งวันไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้สึกอะไรเลย เขาบอกมีคนมาเรียกก็ไม่รู้ไม่ ตะกี้เพื่อนเพื่อนออกมาเนาะ เอาผลเลือดมาให้เนาะที่เราไปตรวจไว้ ประธานชุมชนเอาผลเลือดมาให้เราเรียกเรายังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย ผมจะไปทำคลิปเทศกาลลอยกระทงครับ ครับผมขอให้เฮงปังๆเด้อจะไปทำแถวไหนเนาะพ่อเอ้ย ขอบพระคุณมากๆ เฮงเฮงปังๆนอกจากเนาะขอบพระคุณหลายๆจ้ะ